ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้ที่จะออกมาพูดเนี่ย จะมาพูดเรื่องเมื่อวานนี้ที่น้าต่ายไลฟ์สดแล้วไปติดรถของแม่น้องนะ อันที่จริงไม่ได้ตั้งใจหรอก ต้องขอโทษเขาด้วย ไม่ได้ตั้งใจให้ติดรถเขานะ แต่มันอยู่ที่สถานที่อ่ะ น้าต่ายไปไลฟ์ที่บ้านหลานชาย บ้านหลานชายนะเสริมอ่ะ บ้านหลานสะใภ้อ่ะ บ้านของแป้งบินได้ชาแนลน่ะ อันที่จริงไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าติดรถเขา ทีแรกอ่ะก็คิดว่าธรรมดา แต่พอเห็นเขาโพสต์แล้ว อ๋อ เราทำให้เขาเดือดร้อนเหรอ น้าต่ายคิดนะว่าทำให้เขาเดือดร้อน ถ้าเขาเดือดร้อนหรือว่าเขากลัวหวาดระแวงอะไรยังไงก็ขอโทษเขาด้วย ก็ขอโทษแม่น้องเขาด้วยนะคะ เพราะว่าน้าต่ายไม่รู้จริงๆว่าเขากลัวขนาดนั้น เขากลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายเขาหรือว่าอะไรอะหวาดระแวงขนาดนั้นน่ะ น้าต่ายไม่รู้จริงๆว่าเขากลัวถึงขั้นกลัวหลายๆอย่างอะที่เขาโพสต์น่ะ ที่เขาโพสต์นะ ที่จริงอะไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายให้ติดรถเขาให้เขากลัวหรอกนะ ต้องขอโทษเขาด้วย เพราะก็เห็นเขาคิดว่าไม่มีอะไรไง ที่จริงอะคิดว่าไม่มีอะไร เพราะว่าก็เห็นเขาไปไหนมาไหนเขาก็ไลฟ์สดอยู่บนรถตลอดอะว่าเขาถึงตรงนั้นแล้วถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็รถเขาก็มีสื่อใหญ่เอาไปออกแล้วนะ ทะเบียนรถเขาหรือว่ารถเขาอะไรยังไงเนี่ย มีคนเอาไปออกแล้ว มีคนเอาไปออกแล้ว แต่น้าต่ายก็คิดว่าไม่มีอะไรอ่ะ คิดว่าเป็นธรรมดา ไม่คิดว่ามันจะทำให้เขากลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายเขาขนาดนั้น เพราะว่าก็เห็นเขาไลฟ์สดอยู่บนรถว่าไปเกี่ยวหญ้าแล้วนะ ไปรับผ้าถึงนั่นถึงนี่แล้ว เขาก็ไลฟ์สดไปตลอดทางอ่ะ แล้วแค่เห็นรถหรือว่าเห็นอะไรประมาณเนี้ย มันจะให้เขาเกิดอันตรายอ่ะ เกิดความเป็นอันตรายกับเขาอ่ะ ต้องขอโทษเขาด้วย แล้วก็ อยากให้พี่สาว ระวังตัวด้วยนะ ถ้าเขากลัวขนาดนี้ ถ้าเขากลัวขนาดนี้ อย่าเวลาเขาออกจากบ้าน อย่าให้เขาไลฟ์สดนะคะ ฝากบอก FC แม่น้องเขาด้วย ว่าตอนที่แม่น้องออกจากบ้าน อย่าให้เขาไลฟ์สด ไปเกี่ยวหญ้าหรือว่าไปไหนก็ได้ อย่าให้เขาไลฟ์สดนะคะ มันเป็นอันตรายจริงๆ เพราะว่าคนร้ายเขาจะรู้ว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้ว มันเป็นอันตรายนะ ถ้าเขากลัวขนาดนี้ น้าต่ายก็ขอโทษเขาด้วย เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะคิดไปไกลถึงขั้นจะมีคนทำร้ายเขาอะไรขนาดนี้ เพราะว่ามันนานแล้วอะ เขาก็ออกรถนานแล้วนะ แล้วก็มีคนเอาไปออกเยอะแยะแล้ว ที่จริงไม่ได้ตั้งใจให้ติดหรอกเมื่อวานนี้น่ะ เพราะว่าที่บ้านนะเสริมทำเสียงดัง ทำเสียงดังมี FC เขาบอกว่า น้าต่าย น้าต่าย ถ้าเสียงดังเข้ากล้องมันจะติดเหลืองนะ ถ้าเสียงดังแบบ เสียงดังๆอ่ะ เข้ากล้องอ่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เปิดไลฟ์สด เราก็ไปตั้งกล้องที่บ้านหลานชายก่อน พอเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยต่อที่บ้าน เพราะว่ามันยังไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ มันก็อาจจะไปติดรถของเขา อันที่จริงไม่คิดอะไรหรอกเมื่อวานเนี่ย แต่พอเห็นเขาโพสต์ เอ้า เขากลัวเหรอ <laughs> เขากลัวก็ต้องขอโทษเขาด้วย ไม่รู้จริงๆว่าเขากลัวขนาดนั้น ก็เห็นเขาไปไหนมาไหนเขาก็ไลฟ์สดบนรถว่าถึงจุดนั้นและจุดนี้แล้วไม่อันตรายกว่าเหรอ ฝาก FC แม่น้องเขาด้วยนะคะ ถ้ามี FC แม่น้องเขาเข้ามาดู ฝาก FC แม่น้องเขาด้วยว่า อย่าให้เขาไลฟ์สดบนรถนะ มันอันตรายมาก มันอันตรายสำหรับการที่คนร้ายยังจับไม่ได้ เขาจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนจุดไหนจุดไหนไปถึงไหนแล้วนะ ฝากบอกให้แม่น้องเขาด้วยนะคะ แค่ถอยรถออกมาน่ะ เขาไม่รู้หรอกนะว่าจะไปยังไงตรงไหน แต่ถ้าคุณไลฟ์สดบนรถเมื่อไหร่ว่าคุณอยู่ตรงนั้นตรงนี้ นั่นแหละคือจุดเช็คอินของคุณนะคะ อันนี้น้าต่ายฝากบอก FC ให้ไปบอกแม่น้องเขาด้วยว่าน้าต่ายด้วยความเป็นน้อง ด้วยความเป็นน้อง ขอโทษแล้วก็ ฝากความหวังดีไปให้พี่สาวเขาด้วยนะ พี่สาวด้วยนะว่า อย่าไลฟ์สดตอนออกจากบ้านนะ ให้ทำคลิปวิดีโอก็ได้ ให้ทำคลิปวิดีโอแล้วออกจากจุดนั้นเหมือนที่ป้าแตนไง ทำคลิปวิดีโอ ออกจากจุดนั้นประมาณ 5 ถึง 10 นาทีแล้วค่อยลงคลิปนะ มันจะปลอดภัยกว่านะ ถ้าแม่น้องอยากเอาลง YouTube นะ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะปลอดภัยกว่านะคะ ถ้าเขากลัวนะ หมายถึงว่า ถ้าเขากลัวว่าจะมีคนไปทำร้ายเขาหรือว่า เกิดอะไรขึ้นนะน้าต่ายอยากให้แม่น้องอะทำคลิปวิดีโอดีกว่าบนรถก็ได้ หรือว่าจะไปเกี่ยวหญ้าจะไปอะไรยังไงก็ได้ อย่าไลฟ์สดนะคะ อย่าไลฟ์สด เดี๋ยวโจรเขาจะรู้ว่าคุณจะไปไหน อันนี้ คลิปนี้เดี๋ยวน้าต่ายขอพูดแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันยังไงล่ะ ก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ ก็คิดว่าเขาปกติแล้ว เพราะว่าเขาก็เห็นเขาไปไหนมาไหนก็ไลฟ์สด ไปรับผ้าที่ไหนเขาก็ไลฟ์สดตลอด ก็ไม่คิดว่าเขาจะกลัว <laughs> เอาจริงๆ ก็มีเวลาได้ไปดูเฟซอ่ะ ก็ได้มีเวลาไปดูเฟซ เอ้าเขาโพสต์ อ๋อเขากลัวเหรอ กลัว อันที่จริงเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆแหละ ถ้าใครเข้าไปดูไลฟ์สดน้าต่ายนะ อันที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายให้ติดรถเขาหรอก มัน ถ้าเขากลัวขนาดนั้นก็อย่าไลฟ์สดเลย <laughs> ให้ไลฟ์แค่ที่บ้านพอนะ <laughs> ด้วยความหวังดีนะ เตือนพี่สาวอะ่ะ มันอันตราย ค่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวน้าต่ายก็ต้อง ขอพูดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกนะคะ ขอตัวไปทำธุระก่อนนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย